ตอนนี้ก็ตีสามครึ่งนะครับ เราเดินทางเดี๋ยวไปรับ น้องอีกสองคน
มีเพื่อนไปแล้วนะ
ปกติเดินทางสองคนตายายวันนี้น้องอยากน้องอยากไปเที่ยวด้วยก็เลยพาไป โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหน้าครับ
ตีสี่สิบห้านะครับ เรากำลังจะขึ้นสะพานนะครับ ผ่านต้นโพ
ตัว เดินทางได้
ขี่รถผ่านมาครับ หมอกเต็มเลยครับเลยแวะถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอซะหน่อย
สองอย่างนะเนี่ย
อำเภอท่าสองยางครับ
ขอให้ลูกเที่ยวสวยๆอย่าง
ไป ข้ามไปไหม ไปถ่ายตรงนู้นนี่นะ
ไปถ่ายหมอกก่อนดีกว่านะคุณ
เต็มเลย
ไม่เห็นหมอกมันยังไง
มันหมอกมันมันหมอกแบบโอโซนนะแบบเนี้ย
หมวกไม่ใช่อ่ะมัน
อ่ะอยู่คนละมุมเหมือนกันนะ
ได้แต่ถอด
ลองนาฬิกาก่อน
เอากล้องไปถ่ายป่ะ เดี๋ยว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  จะให้ถ่ายสองคนก่อน
สุด ชายแดนสยามทางทิศตะวันตกครับ หมดทางหลวงท่าสองยาง ติดแม่น้ำเมยเลยครับ
พอแล้ว เดี๋ยวกินมื้ออื่นได้ เพราะว่ามีสองเจ้านะอร่อยมีเจ้านี้กับอีก
อ่าตอนนี้เราก็เลี้ยว มาจุดชมวิวท่าเรือแม่ตะวอ ริมแม่น้ำเมย
ไปกันเลย อุ้ยเขาสวยมาก
นู่นมีแม่มีพระธาตุข้างบนด้วย
เออใช่
ประมาณหนึ่งกิโล
มาแล้วมั้ง
โอ้โหนุ่น
พม่าทั้งนั้นแล้วเนี่ย
เด็กนะ
มันมันดันมาทางนี้หมดเลยลูก
พม่าทั้งนั้นเลยนะ เออเดี๋ยวดูอ่ะอ๋อวันเด็กวันเด็ก
เนี่ย
ทำไมรถเยอะวันเด็กนี่ไง วันเด็ก อ่าต้นเขาเอาหมูมาแจกเด็กกันนะ
อืม ฟรีวะพี่
เออฟรีว่ะ
ตลาดนัด
ขวาเปล่าวะ
มาดิ
น่าจะว่ะ
คริสตจักรไปทางนี้
น่าจะขวานี่แหละ
ทางนี้ไปนี่
สพแม่เมย
หืม
เอ๊ะมันเหมือนชุมชนใหญ่เลย
ก็ใช่เนี่ย กิโลนึงไม่ไกลยังอ่ะต้น
อืมกิโลเมตร
กิโลเมตร โดนกิโลเมตร กิโล
หนึ่งจุดสี่อ่ะ
ไกลแล้ว ดูรั้วก็ทำน้อมดูรั้วก็ทำมาอิฐล้อมดี ไม่ใช่มั้ง ผิดทางเปล่า นะ เมื่อกี้ก็ตัวหนังสือก็ตัวน้อยจังเลยนี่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  แวะมาท่าเรือแม่ตะวอ แม่บ้านลงไปชม แม่น้ำเมย ท่าเรือแม่ตะวอครับ
โน้เรือข้ามฝั่ง เขาไม่รู้ภาษาเราแล้วมั้ง
ระวังตกน้ำนะครับ อ่า มาแล้วครับ ตลาดน้ำดำเนินสะดวก พม่า ท่าเรือแม่ตะวอ แม่บ้านเราจะไปไหนกันต่อ
กาเซโล
ตอนนี้ระหว่างเดินทางครับ แม่บ้านบอกหิวข้าวร้านค้าก็หาไม่ได้ มีร้านค้าอยู่ร้านนะครับ แต่ของไม่ได้ขาย แม่บ้านบอกหิวไม่ไหวแล้ว
อันนี้มันไวๆด้วย ยำยำอันนี้มาว่า
ต้มน้ำ
อ้าวเราก็งงเอ๊ะ
เราแค่สามปุกก่อนเผื่อริมกินข้าวมันไม่ไม่ไม่หมดแล้วแค่
นี่ครับ มาม่าครับครับ คนละกระปุกครับ หัวชนกันเลยครับ
จัด
ตอนนี้ถึง เซเว่นศพเมยแล้วครับ ดูรถนะครับ ก่อนขึ้น สภาพรถก่อนขึ้นครับไม่เปื้อนครับเดี๋ยวหลังขึ้น จะถ่ายให้ดูใหม่ ครับ ถึงศพอบตศพเมยเลี้ยวซ้าย
ที่สองของนาทีนะครับ
เหลืออีก
กะละโลโจ
สามสิบห้าโลครับ จะถึง กะละโลโจ
อีสาม
เขตกอเซโล ตอนนี้ก็ทางก็จะชันนิดๆนะครับไม่ชันมากรถธรรมดาก็มาได้แต่ช่วงยี่สิบสองโลนี่ ก็จะโหดๆหน่อย แนะนำให้เป็นรถกระบะรถรถเก๋งก็มาได้แต่ว่ามันมันจะเหนื่อย เออน้ำรวมเนาะ ที่กลางเต็นท์ก็มีเนี่ยเฮ้ยที่กลางเต็นท์เขาก็มีเนี่ย จุดชมวิว บ้าน กอมู บรรยากาศสุดยอดครับ สวยครับ วิวสวยมากเลย เดี๋ยวเราไปกันต่อตอนนี้มาชมวิว เจดีย์บ้านห้วยกอมูมีเจดีย์ด้วยนะน้อง มีเจดีย์ด้วยเนี่ย แม่บ้านจะออกเดินทางอีกแล้ว เดี๋ยวไปถึงกอเซโลจะมืด เราขึ้นไปต่อตอนเนี้ย เหลือกี่โลกอเซโล
บ้านเลโค
มาเลโคสิบแปดโล
นี่แหละสิบแปดโลแล้ว
สิบแปดโลแมวใช่ไหม
เข้ามาแล้ว
ถนนลอยฟ้ากอเซโล จุดชมทะเลหมอกกอเซโล ถึงทางแยกแล้วครับ ตรงไป อ๋อเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวากอเซโล บ้านบุญลือ ศพเมย
นี่
ครับ
มาห้วยแห่แห่สามแบบ
ถ่ายก็ผมยังไม่ถ่ายรูปเลยไปถ่ายรูปก่อนไหม
ฮะ ดูครับ ทางขึ้นกอเซโล ดูล้อครับ ตอนนี้กำลังขึ้น ม่อนกะละ โลโจ เนี่ย อีกครึ่งทางอีกครึ่งทางเจอกัน
ค่อยๆเดิน เดี๋ยวมา
ถ่ายเมียคนเดียวนะ
แม่บ้านทำกับข้าวแล้วครับ วันนี้ทำอะไรกินแม่บ้าน
ไข่ทอด
ไข่ทอดเหมือนเดิมเลย ทุกงานเลยไข่ทอดอ่ะ โอ้ ลูกน้องไม่ได้ห่วงลูกพี่เลยกินข้าวคนเดียวเลยดูดิเนี่ย ดู
หมดแล้วเนี่ย
โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยครับตอนนี้ บรรยากาศดีครับ วันนี้มาแจกของเด็ก แจกของเด็กที่ ม่อนละ โกโจครับ วันนี้ถือโอกาสเลยครับมาแจกของวันเด็กครับ ของเรามีเยอะครับ ม่อนกะละโกโจนะครับเรามาแจกไว้แจกของเด็กกันครับ แจกกันตอนมืดๆเลยครับ ประมาณ เจ็ดโมงนะครับประมาณหนึ่งทุ่มครับ
น้ำได้ไหมน้ำได้ไหม หมดไหมเนี่ย เอาเอาให้หมดเลย น้ำไหมครับ เอาตั้มเราไปบอกหมด
เดี๋ยวมาอีกรอบก็ได้
อร่อยครับ ผมทำเองนะโอ้โห อย่างนี้ละใหม่เลยเจออาทิตย์ด้วยกัน
เช้านี้ ที่ อะ ละ โกโจ โอ้ทะเลหมอกสวยมากครับ ไม่ผิดหวังครับ ทะเลหมอกเต็มๆ ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ เราจะออกเดินทางไปกันครับ จุดมุ่งหมายดอยเปเปอร์ครับ ดูทะเลหมอกยาวๆเลยครับ กาละโกโจ ละโกโจนะครับ ทะเลหมอกยาวๆครับ หมอกเยอะจริงๆ ไม่อยากกลับเลยตอนนี้ สวยมาก เราจะกลับแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ดอยเปเปอร์ครับ
ดอยเปเปอร์เจอกัน
อ่าเราออกเดินทางกันต่อครับ ไปเดินทาง มาตั้งไกลแสนไกล เจอผู้คนมากมายหลายหลาก
กลอเซโลเราลงทางนี้ไหม
โอ้หมอกเต็มเลยวะ
เราจะไป
เนี่ยพี่เห็นหมอกฟุ้งตรงเนี้ยที่ข้างบนอ่ะ
เราจะไปผ่าหมอกกัน
หมอกอะไรขนาดนั้น แล้วจะสวนได้ยังไงเนี่ย
บีบแต่
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีรถขึ้นนะมั้งจะมีแต่รถลง
อืม เช้าก็ลงเย็นก็ขึ้นนี่ไง
ใช่
ก็ช่างแถวขึ้นช่างแถว
ถึงแล้วเนี่ยถึงทางนั้นแล้วเนี่ย
โอ้เนี่ยอีมอนเนี่ยมันรู้เนาะ
ถึงแล้วป้าย
ถ้าถ้าเขาปาดอะเนาะ
อืมใช่
เนาะ
อืม
มันได้ไอหมอกเลยเนาะ
นะไอหมอกไปถึงมอน
อ๋อ
โห
แต่มันก็ต่ำอ่ะเนาะ
น่ะมันตามบ้าน
นะครับตอนนี้ก็ลงแล้วครับ หัวทิ่มเลยครับ ดูหมอกข้างหน้าครับ ยาวเลยครับ ต้องหนึ่งเลยครับลงนะครับ
โตไปเลยนะลูกพี่
โผหนึ่งครับ หัวทิ่มเลย
โอ้โหดูทาง
แม่บ้าน ยันเลยดูหน้าแม่บ้านดิ
ที่ปากอยู่
ดูหน้าแม่บ้านได้เป็นไง
ความสวยงาม
โอ้โห มอเตอร์ไซค์คันมาจอดนี่คันหนึ่ง โอ้ดูหมอกครับ
โอ้ย
สวยมาก
ว้าวนี่เหมือนไงหมอกอะ
หมอกที่เรา
ลงมาหมอกเต็มเลย
ใช่
เฮ้ยเราจะไปเสมอมันได้ไหมเนี่ย
ฮะ
เราจะไปเสมอมันได้ไหม
อ๋อเราต้องถาง
ได้เนาะ
เสมอหมอกอะนะ
เราก็ต้องถางป่าตรงนี้ดิ